สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องจุก Is my own life นะครับ วันนี้ หยิบงานเพลงว่างเปล่าของพิทักษ์เสริมราษฎร์ มาฟังกันนะฮะ ก็ฟังให้เป็นเพลงเด้อนะครับ นะฮะพักผ่อนหลังจากกินข้าว กินปลา พักงานกลางวันนะฮะช่วงหยุดพักนะครับ สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเหน็บหนาว ทำฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ ผ่านมานาน ก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอ สิ่งที่หวังค้างคาในใจ ร้องเพลงรอ เรื่อยไปไม่มีจุดหมาย ในหัวใจ เธอไม่เคยมีฉัน โง่จริงหนอ ที่รอความรักอย่างนั้น ทั้งคืนและวัน ได้เจอแค่ความว่างเปล่า ทนไม่ไหว หัวใจช้ำเกินเยียวยา ต้องรักษา ให้หายคลายความอับเฉา บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา หยุดความเศร้า แล้วเดินจากไปสักที ฉันไม่อยาก เหงาไปจนตายอย่างนี้ พอสักที พอแล้วความงมงาย ต่อไปนี้ ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ยังเสียดาย คนใจร้ายขอไปดีกว่า ทนไม่ไหว หัวใจช้ำเกินเยียวยา ต้องรักษา ให้หายคลายความอับเฉา บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา หยุดความเศร้า แล้วเดินจากไปเสียที ฉันไม่อยากเหงาไปจนตายอย่างนี้ พอสักที พอแล้วความงมงาย ต่อไปนี้ ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ยังเสียดาย คนใจร้ายขอไปดีกว่า คิดมากทำไม จบไปซะเลยดีกว่า ครับกับบทเพลง ว่างเปล่านะครับ อาจจะไม่ได้จังหวะทำนองต้นฉบับนะครับนะผมก็ไม่ใช่นักร้องเนาะ ชอบฟังเพลงก็ร้องเพลงเล่นกันไปนะฮะสบายๆนะครับ ต่อไปนี้ ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ยังเสียดาย คนใจร้ายขอไปดีกว่า คิดมากทำไม จบไปซะเลยดีกว่า ครับก็ไม่มีอะไรที่จะ มานั่งทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นนะครับหยิบงานเพลง มาขับร้อง ร้องให้เป็นเพลงนะฮะ ความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับในการร้องเพลงนะครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับกับการใช้ชีวิตนะครับทำงานไปด้วย นะฮะ ภารกิจการงานก็รับผิดชอบกันไปนะครับ YouTube ก็รับผิดชอบกันไปนะครับสร้างสรรค์ผลงานกันมานะฮะ นะครับใครจะเข้ามาดูมากดูน้อยไม่เป็นไรนะครับ ลงคลิปเข้าไว้นะฮะขอให้มี กำลังใจในการทำ YouTube ขอให้มีกำลังใจในการทำงานกันทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็รอคลิปกันต่อไปนะครับคลิปหน้าจะเป็นเพลงอะไร นะฮะติดตามกันได้นะครับขอบพระคุณมากมายครับผม